หมดอะไรเนี่ยเฮ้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 ยมันเอาเป็นอะไรเฮ้ยยิงนี่ยิงดิเฮ้ย เป็นเฮ้ยระวังหลบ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 ระวังโดนกับกู กูเองกูเอง เฮ้ยเชี่ยกูบินได้ด้วยไอ้สัสเฮ้ย นี่ไงลอยลอย
กล้าใส่เรา
อุ้ย เฮ้ยโอมฆ่าตัวบาซูก้าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมันมีเพนบอลมีเพนบอล โอ้มีเพนบอลเพื่อน เฮ้ยมันมีเหมือนกูปืนเหมือนกูยิงมันก่อน
ไม่มีปืนไม่มีอาวุธ
เฮ้ยกูต้องเป็นคนที่คอมคุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอะ
นี่ไงหายไปดิ <laughs> โดดไหมอ่ะ โดดไหมอ่ะ นี่ไงเป็นที่อะไรอ่ะตาย <laughs> ตัวละลาย เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ เอ้ยคอนโนเนคอนโยเนลโรเนลโอ้ อุ้ยสวยสวยอุ้ยกูโดนกูโดนอะไรไม่รู้ เฮ้ยกล่องนี้สามหกวิอมมาเปล่า เฮ้ยผมอย่าตายเพื่อนอย่าตาย เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ตาย ตาย ตายเฉยเลย
เฮ้ยนี่ ฆ่าเพื่อนกูอะเดี๋ยวก่อนเฮ้ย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  นี่ไงหายไปดิ <laughs> เฮ้ยโดดจู เฮ้ยมันโดนเนียกันแล้วนี่ไงหลบ ละลายละลายโดนฟินิกกูโอมระวังโดนฟินิกกูเฮ้ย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  เฮ้ยมันมียาวิ่งเร็วไอ้เนี่ย โอมระวัง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเก็บอะไรเก็บอะไรอย่ามันเก็บของอย่ามันเก็บของโอมไปเรื่อยๆเลย นี่ไง หายหายเฮ้ย นี่ไงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงละลายไปแล้ว <laughs> ไม่เอาขี้เกียจไปคืออะไรอะพิมพ์อะไรกันนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ มองอะไรมองอะไรเฮ้ยไม่ตาย นี่ไงหาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อยาอยา ยิงเผื่อยิงเผื่อ <laughs> ดักดักเกิดเด็กกันเฮ้ยโอมเฮ้ยมันขี่เรือดำน้ำ <laughs> ขี่อะไรขี่เรือ
ไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
<laughs> มองอะไรอ่ะเอ้า
กูไม่มีอาวุธ
โอ้โอมอยู่ในรัศมีว่ะเป็นที่อะไรละหายไปดิ <laughs> กูไปดักเกิดเด็กกัน พิมพ์อะไรอ่ะฮะพิมพ์อะไรอ่ะ พิมพ์เฮ้ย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 มันลุมกูมันลุมกูหายไปหนึ่งละลาย เอ้ยเอ้ยโอมช่วยด้วย จูจูหายหายอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่ง <laughs> มันขี่บอร์ดไหนอ่ะ
ขี้โกง
เฮ้ย โอ้ยดราก้อน โอ้ดราก้อน เฮ้ยบอลลูน ปลาโชริวเคน โชริวเคนโชริวเคน โชริวเคน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวลากูแล้ว นี่ไงโดนโชริวเคนกูดิทำอะไรไม่ได้นะอะ ยายายาโอ้ ชิบหายแล้วเพื่อนมาแล้ว มาแล้ว ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะบินได้ด้วยวะ เฮ้ย ออกไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยอย่ายุ่งกับมังกรกูนี่ไง งงงงงง ธนูพระราม ธนูพระราม ธนูพระรามออกไงอ่ะ
คือมันฟังกูทีเดียวกูแตก เหี้ย
ใช่ของมันโหดไง เฮ้ยธนูสอนพระราม สอนพระรามเฮ้ยมันจะตายแล้วนี่เนี่ย กระทาพับจี กระทาพับจีเปล่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระทาพับจีเปล่ากระทาพับจีกระทาพับจี เฮ้ยเฮ้ยมังกรกูบินเองว่ะ อ๋อ spacebar คือบินด้วย โว้วเชิดหน้าขึ้นเนาะ เอ้ยใครบินเหมือนกูวะน่ะไอ้วันนี้เพื่อน สอนพระราม สอน <laughs> ยิงไม่ได้อ่ะ กูจะออกจากตรงนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ยกด alternate คือออกเว้ย นี่ไงสอนพระราม สอนพระราม ลูกศรพระราม นี่ไง นี่ไงอ่ะเจ็บเจ็บนี่ไงแดงแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะอยู่บนไหลแล้วอ่ะ เฮ้ยฟันกูไม่ถึง อ่ะ อุ๊บ เฮ้ยถ้าเกิดเข้าเข้าใกล้มันอ่ะเพื่อนเราต้องฆ่าระยะไกลเว้ยนั่นอ่ะโอ้ยโอ้โหมันไกลอย่างว่าระยะมันอ่ะ เฮ้ยจะตายมันจะตายมันจะตายโอ้ข้าวสวยสวยสวย สวยสวยสวยกูฆ่าตัวอยู่เวลาได้ก็ดีแล้ว มองที่อะไร คือบินปัดเปล่า เฮ้ยกูฟันไม่ได้โอมสวยสวยข้าวนี้แล้วสวยสวย คราวนี้เราก็ชนะมาแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้อะไร กลับก่อนแล้วก็ได้กูกลับก่อน
ทำไมดาบเฮ้ยมึงเห็นดาบไหม
เฮ้ยดาวอะไรอ่ะ เฮ้ย
ใหญ่เลยเหี้ยโอ
โอ้
้
เชี่ยเกินไป ครึ่งแมปเลยเหรอวะ
ตายหมดไอ้เหี้ย
เออครึ่งแมปเฮ้ยอ้าว เฮ้ยกูมีอะไรเรียกว่ะเพื่อนวิทยุเรียกสำหรับเครื่องบินตกใส่หัวว่ะ เฮ้ยใครทำไปตรงกลางอ่ะ เฮ้ยธนูพลามึงอะมึงอะเฮ้ยบินไปหามึงเลยเพื่อน เราเอ้ยจังหวะนี้แหละเพื่อน เฮ้ยมันเอาของไปแล้ว โอ้โหทะลุพระรามมา <laughs> เข้าบ้านเฉย นี่ไงอยู่บ้านนะ เป็นที่อะไรไอ้เชี่ยนี่เป็นที่อะไรเฮ้ยข้ามไม่ได้ กูตีไม่ได้ เฮ้ยมาเอาของตรงกลางเหรอเพื่อน ด่วนด่วนด่วน เฮ้ยจะมีคนมาตรงกลาง นี่ของตรงกลางเหรอ บึม ลงไปเอาของมาแล้วกัน เฮ้ยสามนาทีเพื่อนของไดมอนด์จะมาแล้วเว้ย What แต่ละชิ้น ไม่เห็นจะดีเลย เฮ้ย เฮ้ยธนูพระราม นี่ใครนั่นมึงวะตรงกลางอ่ะ เฮ้ยสวยสวยยิงธนูพระรามอุ้ยหายอมหลบเฮ้ยสวย <laughs> สวยสวย เฮ้ยอมที่หายกูติด เฮ้ยของเลยสองนาทีเพื่อน โว้วโว้วโว้วระเบิดระเบิด เฮ้ยกูมีสองพระรามอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรมั่วเฮ้ยหลังเข้า รีโหลด สอนพระราม เฮ้ยมันกดค้างนะเป็นธนูกดค้างไว้เพื่อน อ๋อ ไม่ได้บินอะไรนะ ตายเฉย อืมแข็งแข็ง เฮ้ยธนูแข็งว่ะ ซ้ำดีว่าต้องซ้ำไม่ให้มันเกิด
เฮ้ย ป่าโนมีว่ะ
เป็นที่อะไรเฮ้ยโอมธนูแข็งไอ้เชี่ยนี่ธนูแข็ง ตายซะมึงอ่ะ เฮ้ยหลบได้นี่ไง <laughs> เฮ้ยใครบินอะไรน่ะ ธนูน้ำแข็งเฮ้ยเพื่อนธนูน้ำแข็งโคตรโกงเลยเฮ้ยหลังกูอุ้ยยายา โอมธนูน้ำแข็งช่วยกูหน่อยกูไม่อยากเสียธนูน้ำแข็งนะ เฮ้ยช่วยด้วยเพื่อน สวยสวย
โอ้โหขวานขวานโคตรโกงเลยเหี้ย มึงดูเนี่ย
เฮ้ย โอ้ธนูน้ำแข็งธนูน้ำแข็ง โหลดช้าจังวะ อ๋อโอมระวังโอม กูมีธนูน้ำแข็งด้วย ยิงนี่ไง เป็นที่อะไรตายไปซะ <laughs> คอมโบคอมโบ เฮ้ยเฮ้ยปล่อยลูกอะไรมาวะ โอ้ยโอมช่วยด้วย โอ้ยเชี่ย โอ้ช่วยด้วย
ปืนน้ำกูโดนปืนน้ำแข็งกูโดนปืนน้ำแข็งกูโดนปืนน้ำแข็งโอ้โห
โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้ยนัวนัว โอ้ยโอ้ยมันลุมกูแล้วเพื่อน
กูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
โอ้เอ้ยโอมลาก่อนโอ้โหปืนเชี่ยมันโกงไอ้สัสเชี่ยกูโดนลุมว่ะเฮ้ยตายมันตายสวย
ขวานโกงขวานโกงแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดมั้งมึงต้องฆ่ามึงว่ะมึงไม่สามารถขยับได้อะ ลาก่อน
ปืนไม่งโอพีไอ้เหี้ยยิงแล้วขยับตัวไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอนพระราม ตายไปซะมึงอะ สอนพระรามวิ่ แปดว่า ติแปดว่า ลงมาอยู่น้ำยี่อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยกูบินได้ด้วย ว้าว นี่ไงกูบินแล้วกูยิงนะบนเลยอ่ะ นี่ไงไอ้โกงโกงนี่ไงโกง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กูโดนอันนี้โอ้
แกงกูเหรอ หืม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 
Why you bully me?
กูไปกินข้าวแล้ว
ได้ได้ได้
ข้าวแล้วไปทิ้งไว้
เฮ้ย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  โอ้ย กูแตก